สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ เจอของจริง BG ปทุมนะครับประเดิมเกมแรกเอเชียถล่มเอาชนะคายา BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับอีกหนึ่งตัวแทนจากประเทศไทยของเรานะครับลงสนามพบกับคายา FC จากฟิลิปปินส์ในศึก AFC Champions League 2021 รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกที่สนามปทุมธานีสเตเดียมอาริเลโอวิลสมาร์กนะครับกุนซือคนใหม่ของทีมเซอร์ไพรส์ด้วยการส่งเควิน อินสเกรโซอดีตข้างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยืนเป็นตัวจริงพร้อมกับส่งผู้เล่นแกนหลักลงสนามครบครันนำมาโดยดิโก้ ลุยซานโต เอนเรียส ตูเยส วิเตอร์ คาโดโซ ทิติพันธ์ พ่วงจันทร์ ธีรศิลป์แดงดาโดยครึ่งแรกธีรศิลป์แดงดายิงให้ BG ขึ้นนำไปก่อน 1-0 ในนาทีที่ 23 ครับจากนั้นในนาทีที่ 35 เป็นดิโก้ ลุยซานโตมาบวกเพิ่มเติมให้กับ BG ปทุมนำห่างเป็น 2-0 โดยจบครึ่งแรก BG ปทุมนำห่างคายา 2-0 โดยเข้าสู่ครึ่งหลังธีรศิลป์แดงดามายิงให้กับ BG นำห่างเป็น 3-0 ในนาทีที่ 51 หลังจากนั้นดิโก้ ลุยซานโตยิงให้ BG ปทุมนำเพิ่มไปเป็น 4-0 นะครับ นาทีที่ 82 มาวินส์แอนเจลยิงให้คายาไล่มาเป็น 1-4 นะครับจบเกม BG ปทุมยูไนเต็ดประเดิมชัยชนะนัดแรกในเอเชียหรือว่า ACL ถล่มเอาชนะคายา FC ไป 4-1 ขาดว่าไม่กี่ใส่ลวดมุนอีปีอุ้ยปุ้ยมุนมาแมนเตเฮ็ดมุนมาแมนจำเขากับปนนะครับโอ้ยมุนอีปีมุนหมีตีแหลกเบิดกับบอพี่น้อง3แต้มอันล้ำค่าเจอของจริงบ่มึงบักคายา แชมป์เวียดนามใช้ทีเด็ดใหม่หวังบุกคว่ำ BG ขาหลัก สโมสรเวียดเทล FC นะครับทีมแชมป์จากเวียดนามเซอร์ไพรส์แฟนบอลด้วยการแต่งตั้งเยเกน เกเด้ผู้มากประสบการณ์ทางด้านลูกหนัง อดีตประธานเทคนิคของทีมชาติเวียดนามขึ้นมารับตำแหน่งกุนซือของทีมนำทัพลุย AFC Champions League 2021 รอบแบ่งกลุ่มที่ประเทศไทย เยเกน เกเด้นะครับมีดีกรีถึงอดีตประธานเทคนิคของทีมชาติเวียดนามปัจจุบันรับหน้าที่ผู้อำนวยการทางด้านเทคนิคของทีมเยาวชนของเวียดเทล FC อย่างไรก็ตามตามระเบียบระบบของสมาคมฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ AFC ผู้ที่จะทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชเข้าร่วมในการแข่งขัน AFC Champions League จะต้องมีใบอนุญาตโค้ชระดับโปรไลเซนเป็นอย่างน้อยซึ่งนั่นทำให้เวียดเทลตัดสินใจแต่งตั้งและมอบหน้าที่กุนซือให้กับเยเกน เกเด้ส่วนตรวนเวียดฮวนนะครับซึ่งเป็นกุนซือคนปัจจุบันจะไปทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยท่านี้นะครับเยเกน เกเด้คือความสำเร็จของทีมชาติเวียดนามในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับก่อนที่จะแยกทางกับสมาคมฟุตบอล มารับงานเป็นผู้อำนวยการทางด้านฟุตบอลของทีมเยาวชนของเวียดเทล FC หรือทีมจากเวียดนามนะครับอยู่กลุ่ม F ร่วมสายกับทีมแชมป์เอเชียปีล่าสุดก็คือฮุนซันฮุนไดจากเกาหลีใต้คายา FC จากฟิลิปปินส์และเจ้าภาพ BG ปทุมยูไนเต็ดจากไทยแลนด์ปูนปูน สุดท้ายแล้วจริงๆจะติดต่อนิชิโนะยังไง ทำเอาเซอร์ไพรส์แฟนบอลชาวไทยเป็นอย่างมากนะครับเมื่อบิ๊กอ๊อดนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุที่ต้องประกาศแต่งตั้งกุนซือรักษาการนั่นเป็นเพราะว่าไม่สามารถติดต่ออากิระนิชิโนะได้เลยหลังเส้นสิทธิภารกิจฟุตบอลโลกโซนเอเชียที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แต่ประเด็นดังกล่าวดูเหมือนว่าอนาคตอากิระนิชิโนะกับการเป็นกุนซือทีมชาติไทยจะเริ่มไม่แน่นอนซะแล้ว เหตุการณ์เช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับทางสมาคมกำลังรอคำตอบจากอากิระนิชิโนะเพื่อชี้แจงถึงผลงานที่เกิดขึ้นกับทีมชาติไทยหลังผ่านมา8เกมหลังสุดเขาไม่สามารถพาทีมชนะใครได้เลย อีกทั้งกลับกลายเป็นว่าเขาเลือกที่จะเดินทางกลับไปยังประเทศญี่ปุ่นในทันทีโดยสมาคม รับรู้ก่อนเกมพบกับมาเลเซียเพียงแค่1วันเท่านั้นนะครับก่อนในปัจจุบันนี้บิ๊กออสก็ออกมายืนยันว่าตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้เลยนะฮะกับทางนิชิโนะไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรหรืออย่างใดแต่อยากให้เข้ามาสรุปผลงานให้ฟังซะก่อนนะครับสำหรับการพูดคุยกัน ต้องการให้อากิระนิชิโนะชี้แจงสรุปผลงานที่ผ่านมาอีกทั้งทีมชาติไทยกำลังมีอีกหนึ่งภารกิจสำคัญอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าในรายการU23 ปีชิงแชมป์เอเชียแต่ทางอากิระนิชิโนะกลับเงียบกริบไม่ได้มอบหมายงานให้กับทางทีมงานสตาฟโค้ชและที่สำคัญไม่สามารถติดต่อเขาได้อีกด้วยแล้วเช่นนี้ผลสุดท้ายจะออกมาเป็นอย่างไรท่านี้สัญญาของอากิระนิชิโนะกับทีมชาติไทยถึงเดือนมกราคมปีหน้านะฮะ คู่หูพิฆาตบีจีเปิดสถิติเด็ดธีรศิลป์ดีโก้ควงกันเบิ้ลถล่มคาย่ากู้หน้าทีมชาติไทย2คน2คม ได้รับบิดนะครับบีจีประทุมยูไนเต็ดประเดิมสวยในศึก AFC แชมเปี้ยนลีกไล่ถล่มคาย่า FC จากฟิลิปปินส์ที่เหลือ10คน4-1เก็บ3แต้มแรกได้สำเร็จเป็นทีมแรกที่เป็นตัวแทนจากสโมสรแห่งประเทศไทยที่สามารถเก็บคะแนนได้ในการแข่งขันในครั้งนี้อีกด้วยโดยทั้ง4ประตูเป็นผลงานของดิโก้ ลุยซันโตและธีรศิลป์ แดงดาที่จัดการเหมาคนละ2หน่วยนะฮะ หลังจากที่ BG ปทุมยูไนเต็ดเปิดหัวในนัดแรกด้วยการเอาชนะคายา FC ตัวแทนจากฟิลิปปินส์ด้วยสกอร์4-1ขาดว่าไม่กี่ไส้ลวดในเกมนี้นะครับเจ้ามุ้ยธีรศิลป์ แดงดาและติโก้ ลุยซันโตหัวหอกของทีมช่วยกันซัดคนละ2ประตูโดยทั้งคู่โชว์ฟอร์มออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมกระเทียมดองนะครับโอ้ยสุดติงอีหลีพ่อแม่พี่น้อง เรามาดูสถิติของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์ แดงดาในเกมนี้กันหน่อยนะครับ ยิงเข้ากรอบ3ครั้งเป็น2ประตูสร้างสรรค์โอกาสภายในเกม2ครั้งผ่านบอล11ครั้งอัตราการผ่านบอลสำเร็จ 72.7% ชนะการดวลคู่ต่อสู้2ครั้งชนะการดวลลูกกลางอากาศอีก1ครั้งนะครับ ต่อมาเรามาดูสถิติของดิโก้ ลุยซานโตยิงเข้ากรอบ 3 ครั้ง ยิงหลุดกรอบ 2 ครั้งทำได้ 2 ประตู สร้างสรรค์โอกาสในเกมนี้ถึง 4 ครั้ง ผ่านบอล 33 ครั้ง อัตราการผ่านบอลสำเร็จ 69.7% ชนะการดวลคู่ต่อสู้ 7 ครั้ง ชนะการดวลลูกกลางอากาศ 2 ครั้ง เคลียร์บอลสำเร็จ 1 ครั้ง สกัดบอลสำเร็จ 1 ครั้ง และแอสซิสต์1ลูกนะครับ โอ้โห เป็นคู่หูอันตรายแห่ง BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับธีรศิลป์ แดงดากับดิโก้ ลุยซานโต สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของกลุ่ม F นะครับฮุนซานอุนไดจากเกาหลีใต้จะพบกับ BG ปทุมยูไนเต็ด ตามเวลาประเทศไทยก็คือ 17.00 นาฬิกา และคายา FC จากฟิลิปปินส์พบกับเวียดเทล FC ของเวียดนาม ตามเวลาประเทศไทยก็คือ 3 ทุ่มนะครับ โดยช่องที่ได้การถ่ายทอดสดก็คือ True Sport HD 2 นะครับ ทั้ง 2 คู่เลยนะฮะ นี่คือสุดข่าวฟุตบอลไทยนะครับ ซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ 27 มิถุนายนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโปรแกรมฟุตบอล AFC Champions League นะครับ ก็จะมีข่าวในช่วงนี้เยอะกันพอสมควรนะครับ ในส่วนของการติดตามตัวของอากิระนิชิโนะเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตมาให้ฟังกัน ในทุกๆวันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันแล้วนะฮะในตอนนี้นะฮะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับ การเล่าข่าวของแอดมินชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ